เฮ้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสอนวาดรูปนะคะ ห่างหายกันไปนานกับการมาสอน วันนี้หาหาที่ตั้งกล้องได้แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะล้มไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยว หลังจากที่อ่านอ่านคอมเมนต์ของแต่ละคนมานะคะ ก็วันนี้อาจจะมาสอนวาดผู้ชาย เรื่องครั้งต่อไปอาจจะแบบสอนสอนใช้สีแบบละเอียด วันนี้มาสอนวาดผู้ชายแบบคร่าวๆนะคะ เอ่อ อืม แล้วก็ขอบคุณสำหรับ แปดพัน วิวนะคะ กับผู้ติดตามอีก ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่มีกระดาษแล้วเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ตามที่ว่ากันไป แล้วก็เห็นหลายคนสงสัยนะคะว่าคราวก่อนใช้อะไรวาดรูป คือคราวก่อนก็ใช้ปากกานี้วาดรูปค่ะ มันเป็นปากกาตัดเส้น จะเขียนไว้ว่าไฟล์ไลน์นะคะ ไฟล์ไลน์ที่ไว้ใช้ตัดเส้น ขนาดคือ ศูนย์ ศูนย์จุดสอง ถ้าคนที่ชอบเส้นใหญ่กว่านี้ก็ มันก็มีให้เลือกหลาย หลาย หลายเบอร์ค่ะ แบบ ถ้านี้มันก็จะเส้นประมาณนี้ โอเค แต่วันนี้เราไม่ใช้ปากกาวาดนะคะ จะเป็นผู้ดีใช้ใช้ดินสอวาดธรรมดาแล้วกัน เดี๋ยวจะต้องมีคนสงสัยแน่เลยว่าใช้ดินสออะไร อ่ะ ให้ดูก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะคะ เมื่อสักครู่มีคนเอาสตรอเบอรี่มาฝากนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มวาดกันเลยดีกว่า อาจจะมองไม่เห็นทั่วนะคะ เพราะว่ากล้องมันวางได้แค่นี้ วางมากกว่านี้ก็ร่วงแล้ว นี่พยายามคิดสุดๆเลยว่าจะหาวิธียังไงตั้งกล้อง สำหรับคนที่รอคลิปนะคะ แบบทำไมไม่ลงคลิปสักที เมื่อไหร่พี่จะลงคลิป คือพี่ไม่ค่อยวาดรูปในกระดาษเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่พี่จะวาดรูปในคอม เป็นพวก ซี จี ค่ะ เออ มีคนถามอายุมามากด้วยเหมือนกัน ก็พี่อายุสิบสี่นะคะ อาจจะมีคนเป็นพี่ เอ่อ ของพี่อีกที ก็ อืม ไม่รู้จะแทนตัวว่ายังไงดี แต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะมีน้องๆเยอะมากกว่า ก็ขอเรียกตัวเองว่าพี่แล้วกัน วันนี้ก็แนะนำตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่อยาก อยาก อยากให้ลงคลิป พี่ก็กะว่าว่างๆ พี่ก็จะมาลง หรือไม่ก็พี่กำลังรอช่วงปิดเทอมอยู่ ตอนนี้กำลังสอบ อาจจะแบบหายไปยาวๆเลย สำหรับคนที่มา Channel Subscribe Channel นี้ไว้ก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ แปดพัน วิวอีกรอบนะคะ ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ ก็ตอนแรกคิดว่าก็แบบลงเล่นๆ เพื่อน เพื่อนในโรงเรียนเขาขอมาค่ะ ก็ ก็เลยลงไป ก็ เห็นกระแสดีก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ เอ่อ พูดมากแล้วเรา เดี๋ยวเรามาวาดรูปกันดีกว่า เวลาแรกที่เราจะวาดผู้ชาย เรา จะ มือมันบังหรือเปล่า <laughs> ถ้าบังก็ขออภัยนะคะ จะพยายาม จับให้เห็นแล้วกัน ก็ดับแรกก็ วาดเป็น โค้งหน้าค่ะ รู้สึกว่ามันจะมองไม่เห็นเดี๋ยวขอขยับกล้องมาอยู่แนวนี้แล้วกัน เออ โอเค พออยู่แบบนี้ ไม่รู้ว่ามองเห็นไหมก็ ขอโทษนะคะ เห็นมีคนบอกว่าคลิปที่แล้วมันกล้องสั่นมากเลย อันนั้น คือถือ คือถือมือถือเองมันก็เลยสั่น เราได้โค้งหน้ามาก็ วาดตาค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะตั้งอยู่แบบนี้ละกัน ให้ภาพมันโฟกัส ภาพก็อาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่า มัน มันลำบากมากเลยเวลาวาดแบบนี้ สำหรับใครที่อยากติดตามงาน ที่มีเพจนะคะ เพจชื่อคามิจินค่ะ เอ่อ เพจชื่ออันนี้ นี่ เป็นเพจใน Facebook นะคะ สำหรับคนที่จะติดตามงานก็ เสิร์ชหาได้เลย ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ เวลามาสอนวาดอย่างงี้ก็ ส่วนตัว ส่วนตัวแล้วจะ จะ จะวาดผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ตื่นเต้นไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว คลิปที่แล้วมีคนชอบก็ดีใจมากๆแบบ โอ้ เราทำ ดีอะไรอย่างงี้ แต่ รูปนั้นมัน มันแบบมันเผามากเลย รู้สึก รู้สึกอาย ที่ ไม่ได้ตั้งใจทำอะไรขนาดนั้น แต่ก็มีคนชมก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ก็ยืนยันคำเดิมนะคะว่า ถนัดวาดผู้ชายมากกว่าผู้หญิงค่ะ เพราะฉะนั้น ใครให้สอนวาดผู้หญิงก็ อันนี้คิดหนักเหมือนกันว่าจะสอนยังไงดี เพราะว่าสัดส่วน เออ สัด สัดส่วนผู้หญิงของ ของ ของเรามันจะแบบแปลกๆนิดนึง เบี้ยวเบี้ยว เบี้ยวเบี้ยวก็ อาจจะสวยสำหรับใครบางคน แต่สำหรับเรามัน มัน มันก็ยังขัดใจ ก็สำหรับคนที่อยากวาดรูปสวย มีเทคนิคแนะนำนะคะ คือ พกสมุดติดตัวไว้เลยตลอดวัน สมุดแบบพกพาสมุดจดบันทึกอะไรก็ได้ มีดินสอแค่นี้เราก็ฝึกวาดรูปได้แล้ว ไปไหนเรา รู้สึกแบบมีอารมณ์วาดรูปเนี่ย ก็ ก็หยิบมาวาดได้เลย แนะนำว่าให้วาดแบบสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่า งาน อยากวาดรูปให้สวยมันจะต้องไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่วาดเล่นๆแล้วมันก็จะได้ มันต้อง จริงจังนิดนึง แบบ เออ เราต้องวาดให้ได้เลยอย่างนี้ แบบสักวันเราจะต้องวาดให้สวยกว่าคนคนนี้ให้ได้อะไรอย่างนี้ แนะนำให้ เรามีไอดอลในการวาดรูปนะคะ อย่างเช่น สมมุติน้องๆมีไอดอลวาดรูปเป็นคนคนนั้น อยากจะทำงานเหมือนคนคนนั้น แต่แนะนำว่า อยากทำงานเหมือนคนคนนั้นก็จริงนะคะ แต่อย่า อย่าแบบ ไปทำให้มันเหมือนมากเกินไป มันจะทำให้น้องดูไม่มีเอกลักษณ์ในงาน แค่ แค่คิดว่า ทำยังไงงานเรามันจะดูน่าสนใจ แล้วก็ ไปดูงานของคนที่เราชอบมาประยุกต์ใช้งาน ให้มันดูเป็นสไตล์ตัวเอง ทำยังไงให้คนคิดว่านี่คือแบบของเรา อะไรแบบที่จะแบบเป็นจุดสนใจในงาน ทำให้เหมือนเป็นงานของเรามากกว่าอะไรอย่างนี้ อืม อันนี้ก็เสร็จกับหน้าแล้วนะคะ แรงเงาตานิดนึง อยากให้สอนอะไรก็เหมือนเดิมนะคะ จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ แล้วก็ไปแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปได้ค่ะ ส่วนมีถ้ามีคนแบบอยากปรึกษาเรื่องวาดรูป พี่ก็มีเฟซส่วนตัวนะ ให้แบบน้องๆแบบคนที่แอดมางี้ก็แนะนำตัวมาบ้างนะคะ พี่คนแอดพี่มามันก็เยอะ แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะรับใครดีแล้ว บางคนมันไม่มีเพื่อนร่วมพี่ก็ พี่ก็กลัวว่าเออเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบพวกไม่ดีอะ บางทีมันก็คนไม่รู้จักแปลกหน้ามันก็ทำให้เราอย่างนั้นแหละเออ เอาเป็นว่าน้องๆคนไหนที่แอดมาก็ช่วยแนะนำตัวด้วยนะคะ กด กดส่งข้อความมา แค่เออพี่คะรับแอดให้หนู รับแอดหนูหน่อยก็โอเคแล้ว เดี๋ยวพี่ไปรับแอดให้ บางคนแอดมาแบบเงียบมาก ตกใจ เราวันนี้เดี๋ยวขอวาดแค่ headshot นะคะ เพราะ headshot ก็คือครึ่งตัว เราวาดเต็มตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ก็มีน้องคนหนึ่งอยากให้ลงคลิปมากๆ ก็ ก็เลยมาลงให้ค่ะ เพราะว่ากะว่าจะมาลงคลิปต่อไปหลังจากที่ลงคลิปคราวที่แล้วอะ หลังจากที่ฝีมือมันดีกว่านี้แล้ว ตอนนี้ฝีมือก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น มันก็ดูดีแต่มันยังไม่ที่สุด ส่วนตัวถนัดการลงสีมากกว่าวาดรูปค่ะ แต่พี่ก็ไม่ได้ระบายสีสวยที่สุดเหมือนกัน เพราะงั้นน้องๆคนไหนที่วาดรูปแล้วแบบท้อ ก็แนะนำเลยว่ามันท้ออะท้อได้ แต่น้องอย่าไปซีเรียสแบบคิดมากแบบโอ้เราไม่มีทางทำได้แน่เลย ก็ถ้าคิดอย่างนั้นมันก็ทำไม่ได้จริงๆอะแหละ ถ้ามัวแต่คิดว่า โอ๊ย เราทำไม่ได้ ยังไม่ยอม ไม่ยอมลงมือทำ สุดท้ายเมื่อไหร่เราจะทำได้สักที ถ้าเราคิดแบบว่า เราต้องทำได้แน่เลย แล้วเราก็ลงมือทำ ทำถึงครั้งแรกมันจะไม่สวย มันก็เหมือนน้องฝึกเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกตอนอนุบาลเพื่อให้ลายมือมันสวยแหละน้อง ตอนเด็กๆลายมือมันก็ไม่สวยใช่ไหมล่ะ เพราะเราเขียนไปจนชินเรื่อยๆ ตัวอักษรเรามันก็จะดูดีขึ้นเรื่อยๆ เหมือนแบบได้ฝึกพื้นฐาน พอมีพื้นฐานเราก็จะจดจำ พอจดจำมันก็จะปรับปรุงขึ้นเป็นแบบของเรา ขนาดลายมือของเรายังมีเอกลักษณ์เลย การวาดรูปของพวกน้องๆมันก็มีเอกลักษณ์เหมือนกันนั่นแหละ พี่พี่เชื่ออย่างนั้นนะ สำหรับข้อคิดในวันนี้ก็อย่างเมื่อกี้แหละ พี่ก็อยากให้น้องๆไปคิดกัน หรือคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วเป็นรุ่นพี่ก็ <laughs> ก็อย่า อย่าท้อนะคะ แบบบางคนก็เคยแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบ โอ้ เด็ก เด็กกว่าวาดรูปสวยกว่าอย่างเงี้ย ท้อ ทำไมเราทำไม่ได้บ้าง ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นแหละ ก็เหมือนกัน เพราะว่าคนคนนั้นเขาวาดมานานกว่า เขาฝึกนานกว่า ถ้าเราเพิ่งฝึกวาดวันนี้ มันก็ต้องไม่ดีกว่าอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณฝึกวาดไปนานๆ จนเวลาเท่ากับเขา ผลงานคุณมันก็ต้องดีขึ้นเหมือนเขาในสักวันแน่นอน ก็เหมือนกับคนเราที่มาเรียนหนังสือนั่นแหละ <laughs> วันนี้พยายามไม่ทำให้กล้องสั่น พยายามมือนิ่งมากๆใครบอกให้สอนวาดมือขอแคนเซิลเลยนะคะ วาดมือไม่เป็นค่ะ <laughs> สำหรับเราก็มีเรื่องที่ทำไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดว่าแบบคนมันเก่งทุกอย่างหรอกเนาะ นี่ ในเรื่องความเผาก็ขอเลยค่ะว่าคนนี้ทำได้ทุกอย่าง กะว่าถ้าเสร็จคลิปนี้ก็จะไปนอนเหมือนกัน <laughs> เรื่องอู้นี่ถนัดมาก เฮ้ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแบบเพียงเท่านี้นะคะ มีอะไรสงสัยก็ถามมาได้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า